วันที่ ห้า มกราคมเป็นวันเกิดของน้าค่อมชวนชื่น หรือว่าค่อมอาคมปรีดากุล ดาวตลกชื่อดังที่ได้จากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งวันเกิดของน้าค่อมในปีนี้นะคะ ทางครอบครัวนั้นก็ได้ทำบุญให้กับน้าค่อม ส่วนทางด้านลูกสาวอย่างไอซ์ ณพัชรินทร์ ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเก่าๆของคุณพ่อด้วยความคิดถึง พร้อมเขียนข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนะพ่อคิดถึงจังเลย ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะกลับมาดูหนังมาดูละคร หรือรายการสนุกๆต่างๆที่พ่อเคยเล่นได้อีก ยังคงทำใจเห็นไม่ได้จริงๆ มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย อยากเล่าให้ฟังเยอะเลย คิดถึงสุดหัวใจ โดยพี่ไอซ์นะคะ เปิดใจกับทีมข่าว True Insight ว่าตั้งแต่ที่คุณพ่อจากไปตนเองเนี่ยไม่เคยดูผลงานหรือว่าภาพเคลื่อนไหวของคุณพ่ออีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังคิดถึงมากๆ และไม่ว่าใครจะแท็กหรือโพสต์วิดีโอผลงานของคุณพ่อ ตนก็ไม่เคยรีพลายหรือว่าตอบกลับ เพราะว่ายังทำใจไม่ได้จริงๆ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ